สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 7 แล้วนะฮะ วันนี้นะครับเราก็จะมาซื้อเบสเซอร์ไพรส์มือเบสของวง BERRY BAKAMA ก็คือวงเราเองนะ วันนี้นะก็เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะ ของมือเบสของเราก็คือวันรับปริญญานั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาซื้อเบสเซอร์ไพรส์เขาตอนนี้เขายังไม่รู้นะว่าเราจะมาซื้อเบสที่นี่ เพราะว่าตอนเนี้ยเขากำลังขึ้นหอประชุมอยู่เราก็เลยแอบมาซื้อเบสที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่าเราซื้อเบสรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรอีกทีหนึ่งอีกคลิปหนึ่งนะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตละ ดูสิอืมเรามาแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเลือกกันนะว่า เราจะซื้อเบสยี่ห้ออะไรนะ แล้วก็ร้านไหน วันนี้ที่มาดูก็น่าจะเป็นร้าน Music Arm นะ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นสองน่าจะใช่ ไม่แน่ใจว่าชั้นอะไรเออลองไปดูกันว่าเป็นยังไง ทุกคนตอนนี้นะ เรากำลังจะเดินไปหาพอลลี่แล้วนะ นี่วันนี้เรามีช่อดอกไม้พร้อมเงินหนึ่งร้อยบาทนะ ประมาณหนึ่งพันมีมีทั้งดอกไม้ มีทั้งนี่เบสตัวใหม่ วอลวิกห้าสายฮัมซิงฮัมเราก็จะไปให้นะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น เราเราจะตื่นเต้นมากกว่าคนที่ได้อีกตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่า ปฏิกิริยาเขาจะเป็นยังไง
ข้างในเป็นหมอนหรือเปล่า
แมสไม่ถ่ายก่อนแมส
หนักอ่ะฟ้ากัดขอดูก่อนล็อกแบ็ค
น้องแมทใช่เปล่าของอะไรยี่ห้ออะไร
ทำไมเปิดไม่ออกอ่ะ
โอ้ยของเก่าอ่ะ
ปรากฏข้างในเป็นหมอนตุ๊กตา
เราเปิดดู
เฮ้ยเฮ้ยโมอีกเหรอพี่พี่ซื้อตอนไหนอ่ะฝากพ่อซื้อเอลมาได้เหรอ
เออ นี ไม่ใช่ถือว่า นี่โอ้
โอ้ยเล่นโบด้วย
เดี๋ยวนะ เรนโบว์เรนโบว์ฮะนี่
นี่นะ
ถ่ายไว้เลย
อะไรเนี่ยมี balance มี volume มี bass treble
อ่ะ ไหนไหนไม่ต้องไปซ่อมแล้วใช่ไหม ใช่ครับของอันต้องไปซ่อม อันนี้เลย อันใหม่เลยนี่ไม่ไม่ต้องซ่อมแล้วนี่มาแล้ว
ยุงกัดมดกัดเลย
ไปโชว์กล้องหน่อยดิเร็วนานๆพี่
วอวิกห้าสายค่ะ
ของแพงนะ
รุ่นอะไรอ่ะโควิดไฟสตริงอะไรไม่รู้
โควิดหรือเปล่า
ของใหม่
โควิดหรือเปล่า
ของกริปเลยไม่ใช่
อุ้ยไม้อะไรอ่ะ
กล้องหน่อยลูก
เฮ้ยไม้อะไรอ่ะ
ไม้อะไร ไม้ Alder
Alder เหรอ
ใช่ ห้าสายนะ
นี่มันไม้กายสิทธิ์
ห้าสาย
Alder เลยเหรอ
ใช่
พอรู้
ชอบป่ะ อันนี้ชอบป่ะ
เฮ้ย
โอ้โอ้หน้าแบบตกใจ
อันเนี้ยเอ้ยมันเป็นแบบ
ชอบป่ะ ฮะ
ไอ้นี่เหรอใส่ถ่าน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ตามเฉยๆ
อุ๊ยตกใจ
เนี่ยนะ
นึกว่าตัวอะไร
เออ ไหนลองไหนลองดีดดิ
เฮ้ยมันเล็กดีเนาะ
เออ ไม่หนัก ไม่หนักเท่าตัวนั้น
ใช่ไหม
ก็หนักอยู่ หนักกว่าหนักกว่า
ขนาดอยู่ห้าสายเลยนี่
เอ้ยคืนนี้นอน
ของจริงเลย อันนี้นี่
อืม
โอ้โหเป็นไงบ้างทีนี้นะครับ เราก็จะมาถามความรู้สึกนะ ตอนที่ได้เบสตัวนี้ ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
เขารู้สึกนะ ตอนแรกนึกว่าเป็นแค่แบบกระเป๋าหลอกนึกว่าข้างในเป็นแบบ
อ่า
ของเบ็ดของเก่าเราแบบเอาไปซ่อมมาให้หรือเปล่าหรือว่าแบบ อาจจะเป็นของอย่างอื่น
อืม
<laughs> เปิดมาเป็นเบ็ดจริงๆห้าสายบอกไว้นานแล้วว่าอยากได้เซอร์ไพรส์มากๆวอวิ
ยี่ห้ออะไร แล้วรู้ไหมว่าทำไมถึงให้
เซอร์ไพรส์ รู้ว่าไว้ทำเพลงต่อ
เพราะ จริง ๆ มันมีความหมายแล้วรู้ป่ะ
ยังไง
จริง ๆ คือคือแบบนี้นะ ที่ซื้อให้เนี่ย ก็คือเพราะว่าตอนที่รู้จักพอนะ ตั้งแต่มหาลัย เรารู้จักกันเพราะเพราะเบสกับดนตรี
อือฮึ
ตอนพอจบไปเนี่ย เราก็อยากให้ของขวัญชิ้นที่ใหญ่ที่สุด เพราะว่าอย่าลืมว่าวันรับปริญญาเนี่ยมันสำคัญกว่าวันเกิด เพราะว่ามันมีแค่หนึ่งครั้งในชีวิต เรารู้จักกันด้วยเบสตอนจบก็ต้องเป็นเบสใหม่ อืมเป็นไงความหมายดีปะไม่รู้ดีหรือปะ
ก็ไม่
อืม
ก็ดีแต่ว่า
อืม
ยังไม่เรายังไม่จบนี่
อ๋อ
หมายถึงว่า
ไม่ถึงว่าอะไร
หมายถึงว่า ก็ยังไม่ได้ ยัง mission ยังไม่ complete ไปด้วยกัน
อ่าใช่
ก็ยังต้องเดินทางกันต่อ
ก็คือ ใช่แล้วก็คือ เราก็ยังทำเราก็ยังทำเพลงกันต่อนะทุกคน โอเค วันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะสำหรับคลิปนี้คลิปเซอร์ไพรส์
จะร้องไห้
ซื้อเบสให้ แล้วก็อย่าลืมนะ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ช่อง
BERRY BAKAMA ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน
ครับ บ๊ายบาย
บาย